สวัสดีครับสวัสดีแฟนเพจนะครับวันนี้เจอกันวันอังคารนะครับอังคารที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองห้าหกแปด นะครับเจอกับผมแดงเขมราฐนะครับวันนี้จะมาวิเคราะห์วิจารณ์นะครับรายการศึกมวยมันสนั่นเมืองบวกพ่อหลักบุญนะครับที่เวทีนานาชาติรังสิตปทุมธานีครับ รอบแรกก็จัดโดยทีมงานเพชรยินดีนะครับรอบที่สองเนี่ยจัดโดยทีมงานพ่อหลักบุญนะครับนำทีมโดยเสี่ยวุฒิพ่อหลักบุญนะครับไปดูรอบแรกคู่ที่หนึ่งนะครับถ่ายทอดสดทาง ทู โฟร์ ยู ยี่สิบสี่ ตอนหกโมงนะครับเพลิงพยัคฆ์พยัคฆ์ภูหลวงนะครับเจอกับเพชรวุฒิชัย ก๊อตซี่มวยชอบนะครับเจ้าเพลิงพยัคฆ์เนี่ยซ้อมพยัคฆ์ภูหลวงที่จังหวัดเลยนะครับคู่นี้ชอบไปที่เพลิงพยัคฆ์นะครับเพลิงพยัคฆ์พยัคฆ์ภูหลวงนะครับแล้วก็คู่ที่สองนะครับดีแม็กเจดีมวยไทยครับเจอกับพีรพัฒน์ สิทธิ์เสียส่งนะครับคู่นี้สู้กันพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับ ดีแม็กเนี่ยมา หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่ง นะครับลดไป ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับซ้อม เจ ดี มวยไทยที่กาฬสินธุ์นะครับขณะที่พีรพัฒน์นะครับมา หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดเก้า นะครับก็ขาดไป ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ดีแม็ก เนี่ยเกินไป ศูนย์จุดหนึ่ง ขณะที่พีรพัฒน์เนี่ยขาดไป ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับคู่นี้ชอบไปที่ ดีแม็ก นะครับ ดีแม็ก เจ ดี มวยไทยแล้วก็คู่ที่สองคู่คู่ที่สามนะครับคู่รองช่วงแรกนะครับปลายฟ้าสอแสงชัยนะครับเจอกับลั่นนครอึ่งอุบลนะครับคู่นี้สู้กันพิกัดหนึ่งร้อยสิบหกนะครับ ปลายฟ้าเนี่ยมา หนึ่งร้อยสิบหกจุดเจ็ด นะครับลดไป ศูนย์จุดเจ็ด นะครับก็มวยจากร้อยเอ็ดนะครับซ้อมสอแสงชัยที่ร้อยเอ็ดนะครับประเภทครบเครื่องนอกได้ในดีนะครับสำหรับเจ้าปลายฟ้าขณะที่คู่ชกนะครับลั่นนครอึ่งอุบลนะครับเมื่อเช้ามา หนึ่งร้อยสิบหกจุดสอง นะครับก็ลดไป ศูนย์จุดสอง นะครับมวยจากอุบลนะครับซ้อมอยู่กับทีมงานพี่อึ่งอุบลนะครับก็ประเภทมวยซ้ายนะครับลั่นนครเตะหนักต่อยแรงสปีดต้นจัดนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าลั่นนครนะครับถ้าราคาเป็นต่อเนี่ยยังไงก็ออกตัวบังทุนไว้หน่อยละกันนะครับส่วนคู่เอกนะครับศรีมาลัยเพชรเจริญวิทย์นะครับเจอกับฤทธิชัยพันดักรัตนบุรีนะครับคู่นี้สู้กันพิกัดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะครับ ศรีมาลัยเนี่ยมา หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดหก นะครับลดไป ศูนย์จุดหก นะครับก็มวยจากมหาสารคามนะครับซ้อมเพชรเจริญวิทย์ที่มหาสารคามนะครับประเภทมวยฝีมือนะครับมวยขวาฝีมือขณะที่ฤทธิชัยนะครับฤทธิชัยเนี่ยก็มวยจากสุรินทร์นะครับซ้อมพันดักรัตนบุรีที่จังหวัดสุรินทร์นะครับประเภทมวยเข่าวงในปั้มล็อกรัดตีแข็งแรงปอดใหญ่ปลายแรงนะครับเมื่อเช้าก็มา หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดหก นะครับก็ลดไป ศูนย์จุดหก นะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าฤทธิพันธ์นะครับฤทธิพันธ์พันดักรัตนบุรีนะครับมวยชอบช่วงแรกนะครับชอบเจ้า ดีแม็ก นะครับ ดีแม็ก เจ ดี มวยไทยนะครับและก็ฤทธิพันธ์นะครับ ดีแม็ก และก็ฤทธิพันธ์นะครับส่วนช่วงที่สองนะครับรับชมได้ทางแอปไปทีวีนะครับก็จัดโดยทีมงานพอหลักบุญนะครับ คู่ที่หนึ่งนะครับยอดอนุรักษ์สอชัยเจริญนะครับเจอกับเพชรพอเพียงสิทธิ์อบตเก่งนะครับคู่นี้สู้กันพิกัดหนึ่งร้อยแปดนะครับหนึ่งร้อยแปดคู่นี้ชอบไปที่เจ้า ยอดอนุรักษ์นะครับแล้วก็คู่ที่สองนะครับเพชรอนุชิตสอชัยเจริญนะครับเจอกับซุปเปอร์เจ๋งสิทธิเทพพิทักษ์นะครับคู่นี้สู้กันพิกัดหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับหนึ่งร้อยสิบเอ็ดก็มาขาดด้วยกันทั้งคู่นะครับเจ้าเพชรอนุชิตเนี่ยมา หนึ่งร้อยสิบจุดสาม ขณะที่ซุปเปอร์เจ๋งเนี่ย มา หนึ่งร้อยสิบจุดสอง นะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าซุปเปอร์เจ๋งนะครับแล้วก็คู่ที่สามช่วงที่สองนะครับเจ้าหงเพชรเล็กนะครับเจอกับกังวานเล็กนะครับหงเพชรเล็กเจอกับกังวานเล็กนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้ากังวานเล็กนะครับและก็คู่ที่แปดนะครับโคตรเจ๋งสิทธิ์วัชรชัยนะครับเจอกับฤทธิเดชสสุภาพรนะครับคู่นี้สู้กันพิกัดหนึ่งร้อยปอนด์นะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าโคตรเจ๋งนะครับโคตรเจ๋งสิทธิ์วัชรชัยนะครับและก็คู่รองนะครับ มรกตดำสอเปรมบุตรนะครับเจอกับก้องทัพดาบทิศบางรักนะครับคู่นี้สู้กันพิกัดหนึ่งร้อยปอนด์เหมือนกันนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้ามรกตดำนะครับมรกตดำสอเปรมบุตรแล้วก็คู่เอกนะครับเดชอนันต์เพชรอนันต์นะครับเพชรอนันต์ต่อสุรัตน์เจอกับเด่นชัยสอสุจิมาวิทย์นะครับคู่นี้สู้กันพิกัดหนึ่งร้อยแปดนะครับหนึ่งร้อยแปดนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าเพชรอนันต์นะครับเพชรอนันต์ต่อสุรัตน์นะครับมวยชอบช่วงที่สองนะครับชอบมรกตดำนะครับแล้วก็เพชรอนันต์นะครับมรกตดำแล้วก็เพชรอนันต์ส่วนช่วงแรกนะครับชอบ ดีแม็ก นะครับแล้วก็ฤทธิพันธ์นะครับ ดีแม็ก แล้วก็ฤทธิพันธ์นะครับนี่คือมวยชอบของผมทั้งหมดวันนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับทั้งทางเพจแล้วก็ YouTube นะครับทุกๆช่องทางของทีมงานเราด้วยนะครับวันนี้ผมแดงเขมราฐลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ